วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกอีกหนึ่งวิกฤตที่หลายคนอาจมองข้าม แต่จริงๆ แล้วเป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้โลกร้อนรุนแรงขึ้นทุกวัน นั่นก็คือวิกฤตขยะอาหาร เพื่อนๆ ทราบหรือไม่คะว่าทุกๆ ปีทั่วโลกจะมีอาหารที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อการบริโภคกว่า1ใน3หรือราวๆ 1.3 พันล้านตัน ถูกทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งที่น่าตกใจคือขยะอาหารเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำให้พื้นที่หลุมฝังกลบล้น แต่ยังปล่อยก๊าซมีเทนซึ่งมีฤทธิ์ทำให้โลกร้อนมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 25 เท่า ถ้ารวมกันแล้วขยะอาหารเพียงอย่างเดียวสร้างการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็น 8-10% ของการปล่อยทั่วโลก มากกว่าการปล่อยจากภาคขนส่งทั้งหมดเสียอีก นอกจากมลพิษแล้วการทิ้งอาหารยังหมายถึงการสิ้นเปลืองทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นน้ำหลายร้อยพันล้านลูกบาศก์เมตร ที่ดินเพาะปลูกขนาดมหาศาลเทียบเท่ากับพื้นที่ของประเทศใหญ่ๆ และพลังงานมหาศาลที่ใช้ไปในการผลิต ขนส่ง และแปรรูปอาหารที่ไม่ได้ถูกกินจริงๆ ที่น่าเจ็บปวดไปกว่านั้นคือ ในขณะที่บางพื้นที่ของโลกมีอาหารเหลือทิ้งเป็นภูเขา แต่ในอีกซีกโลกหนึ่งยังมีคนมากกว่า 800 ล้านคนที่กำลังเผชิญสภาวะอดอยาก แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร นักวิชาการและองค์กรสิ่งแวดล้อมแนะนำว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่ระดับบุคคล เช่น ซื้ออาหารอย่างพอดี เก็บรักษาให้ถูกวิธี และนำเศษอาหารไปทำปุ๋ยหมัก ไปจนถึงระดับธุรกิจที่ต้องจัดการสต็อกอย่างมีประสิทธิภาพ หรือบริจาคอาหารส่วนเกินให้ผู้ที่ขาดแคลน รวมทั้งภาครัฐที่ต้องออกนโยบายและสร้างแรงจูงใจในการลดขยะอาหาร เพื่อนๆ คะ วิกฤตอาหารขยะไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ทุกคำทุกช้อนที่เรากินหมด หรือทุกครั้งที่เราวางแผนการซื้ออย่างมีสติ นั่นคือการช่วยลดภาวะโลกร้อน และยังเป็นการก้าวไปสู่โลกที่ยั่งยืนมากขึ้นร่วมกันค่ะ